สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาทำข้าวเกรียบฟักทองสายรุ้ง สูตรแป้ง หนึ่งกิโลกรัม บอกวิธีทำอย่างละเอียด ทอดออกมาข้าวเกรียบฟูกรอบอร่อยไม่อมน้ำมัน ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะมาเตรียมส่วนผสมกันก่อนค่ะ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะ จากนั้นเราก็จะตั้งหม้อค่ะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไป เสร็จแล้วก็เปิดไฟใช้เป็นไฟแรงค่ะ จากนั้นก็ใส่ใบเตยมัดลงไปต้มรวมกัน จะได้ช่วยเพิ่มความหอม และในขั้นตอนนี้เราก็จะใส่เนื้อฟักทองที่เราบดละเอียดดีแล้วนะคะ ลงไปผสมกับน้ำค่ะ ในส่วนของเนื้อฟักทองเราก็ได้นำไปต้มให้เปื่อยดีนะคะ แล้วก็นำมาบดให้ละเอียดแบบนี้ค่ะ ในส่วนของฟักทองแนะนำให้ปอกเปลือกด้วยนะคะ จากนั้นเราก็จะต้มไปจนกว่าน้ำจะเดือดขึ้นมาค่ะ ในระหว่างที่รอให้น้ำเดือด เราก็จะมาเตรียมในส่วนของแป้งมัน ในส่วนของแป้งมันเราก็ใช้ยี่ห้อนี้นะคะ ส่วนคนที่ไม่มียี่ห้อนี้ก็สามารถใช้เป็นยี่ห้ออื่นได้เช่นกันค่ะ พอใส่แป้งลงไปเสร็จเราก็จะทำแป้งให้เป็นหลุมตรงกลางค่ะ จากนั้นก็ใส่เกลือ พริกไทยป่น กระเทียมโขกหยาบ ในส่วนของกระเทียมแนะนำให้ปอกเปลือกด้วยนะคะ จากนั้นใส่ผงฟู การที่ใส่ผงฟูลงไปด้วยก็จะช่วยทำให้ข้าวเกรียบของเราฟูกรอบไม่อมน้ำมันค่ะ น้ำตาลทรายขาว ความหวานก็สามารถปรับเพิ่มได้ตามความชอบค่ะ พอใส่ส่วนผสมลงไปครบแล้วเราก็จะใช้ไม้พายคนผสมให้เข้ากันดีค่ะ ตอนนี้น้ำที่เราต้มไว้ก็ร้อนเดือดดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปผสมกับแป้งมันที่เราเตรียมไว้ค่ะ ในส่วนของน้ำร้อนจัดแนะนำให้ทยอยลงไปผสมนะคะ อย่าใส่ลงไปทีเดียวเพราะมันจะควบคุมความข้นเหลวของแป้งไม่ได้ค่ะ พอใส่น้ำร้อนจัดลงไปเสร็จเราก็จะใช้ไม้พายในการคนผสมแป้งไปจนกว่าจะเข้ากันดีค่ะ ย้ำเลยนะคะ ในขั้นตอนการผสมแป้งจะต้องใช้เป็นน้ำที่ร้อนจัดเท่านั้นในการผสมแป้งค่ะ อย่าใช้เป็นน้ำเปล่าธรรมดา หรือใช้เป็นน้ำเย็นจัดนะ เพราะจะทำให้ตัวแป้งของเราไม่จับตัวกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ใช้ไม้พายคนผสมแป้งมาจนแป้งเริ่มอุ่น เริ่มที่จะใช้มือนวดได้แล้วนะคะ เราก็จะเปลี่ยนมาใช้มือในการนวดแป้งค่ะ ถ้าในขณะที่เรานวดแป้งตัวแป้งมีลักษณะที่แห้งเกินไป ก็สามารถทยอยเติมน้ำร้อนจัดลงไปผสมได้นะคะ หรือถ้าตัวแป้งแฉะเกินไป ก็สามารถทยอยเติมแป้งมันลงไปผสมได้ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นวดแป้งมาจนเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนี้แล้วนะคะ ลักษณะแป้งก็จะยืดหยุ่นง่ายไม่ขาดง่ายแบบนี้เลยค่ะ พอเราได้แป้งเข้ากันดีประมาณนี้เราก็จะมาแบ่งแป้งให้ได้สองส่วนค่ะ ในส่วนของตัวแป้งนะคะ ใครจะทำกี่สีก็ได้นะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนค่ะ ในวันนี้เราจะทำสองสีนะ ก็คือสีเหลืองและสีเขียวค่ะ พอเราแบ่งแป้งได้สองส่วนแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มผสมสีผสมอาหารกันเลยค่ะ สีแรกที่ใช้เราใช้เป็นสีเขียวแอปเปิลนะคะ ส่วนความเข้มอ่อนของสีอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะคะ ก็ให้เราปรับสีได้ตามความชอบเลยค่ะ พอใส่สีผสมอาหารลงไปเสร็จ เราก็จะนวดไปจนกว่าจะเข้ากันดีค่ะ พอนวดแป้งเข้ากันดีแล้วนะคะ ลักษณะตัวแป้งก็จะประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวเราจะยืดตัวแป้งให้ดูค่ะ ลักษณะตัวแป้งก็จะยืดหยุ่นง่ายไม่ขาดง่ายแบบนี้เลยนะ พอเรานวดผสมแป้งเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะพักแป้งในส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเริ่มผสมสีแป้งต่อไปกันเลยค่ะ สีต่อไปที่ใช้เราใช้เป็นสีเหลืองไข่นะคะ ส่วนความเข้มอ่อนของสีก็ให้เราปรับได้ตามความชอบเลยนะคะ พอใส่สีผสมอาหารลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนวดไปจนกว่าจะเข้ากันดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นวดแป้งมาจนเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันดีแล้วนะคะ ลักษณะตัวแป้งก็จะยืดหยุ่นง่ายไม่ขาดง่ายแบบนี้เลยค่ะ ส่วนความเข้มอ่อนของสีใครที่ชอบเข้มมากกว่านี้ก็สามารถปรับเพิ่มได้ตามความชอบค่ะ พอนวดแป้งจนเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันดีแล้วนะคะ เราก็จะพักแป้งไว้ สามสิบ นาทีเพื่อให้แป้งได้อิ่มน้ำค่ะ พอพักแป้งครบเวลาเราก็จะนวดแป้งอีกหนึ่งรอบค่ะ เพื่อให้แป้งได้คลายตัวนะ ในขั้นตอนนี้ไม่ต้องใช้เวลานวดนานค่ะ พอนวดแป้งคลายตัวดีแล้วเราก็จะนำแป้งมาชั่งกันเลยค่ะ ส่วนน้ำหนักที่ใช้ในวันนี้เราใช้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะทำชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบและความถนัดของแต่ละคนค่ะ และในขั้นตอนนี้เราก็จะเตรียมพลาสติกแรปไว้ด้วยนะคะ เราจะใช้พลาสติกแรปในการห่อค่ะ ก็สำหรับคำถามในคอมเมนต์นะคะ ก็สอบถามกันมาว่าการที่ใช้พลาสติกแรปห่อแบบนี้อันตรายไหม อันนี้เราก็ใช้มาแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าท่านไหนที่กลัวว่าจะอันตราย ก็สามารถใช้เป็นใบตองกล้วยก็ได้นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกของแต่ละคนนะ ก็ให้เราเลือกเอาได้เลยค่ะ ส่วนของเรานะคะก็สะดวกใช้เป็นพลาสติกแรปเราก็จะใช้แบบนี้เลยค่ะ เพราะในส่วนของพลาสติกแรปก็สามารถทำได้เช่นกันนะ ไม่เป็นอันตรายค่ะในส่วนของความหนาบางของแป้งนะคะ อันนี้ก็ให้เรารีดได้ตามความชอบเลยนะ ใครชอบแผ่นหนาประมาณไหนหรือบางประมาณไหนก็ให้เรารีดได้ตามความชอบเลยค่ะ ส่วนของเราก็จะเอาประมาณนี้นะ พอรีดเสร็จนะคะ เราก็จะนำแป้งที่เป็นสีเขียวลงมาชั่งต่อค่ะ พอชั่งได้น้ำหนักตามต้องการแล้วนะคะ เราก็จะนำมาวางใส่กับแผ่นแป้งที่เรารีดไว้ค่ะ ในส่วนของน้ำหนักเราก็ใช้น้ำหนักที่เท่ากันนะ เพราะในแต่ละชิ้นเราจะใช้น้ำหนักอยู่ที่ ห้าร้อย กรัมค่ะ อันนี้ก็จะมีความหนาบางประมาณพอดีนะ หรือใครจะทำชิ้นใหญ่กว่านี้ก็ได้ค่ะ เอาตามสะดวกของตัวเองเลยนะ พอใส่แป้งลงไปเสร็จนะคะ เราก็จะรีดแผ่นแป้งให้มีขนาดที่ใกล้เคียงกันค่ะ พอรีดแผ่นแป้งได้มีขนาดที่ใกล้เคียงกันแบบนี้นะคะ เราก็จะม้วนในส่วนของตัวแป้งเข้ามาหากันแบบนี้ค่ะ ในส่วนของรูปทรงของตัวแป้งนะคะ เราก็จะทำให้เป็นรูปทรงกระบอกค่ะ หรือใครจะทำให้เป็นรูปทรงประมาณไหนก็ให้เราทำได้ตามความชอบเลยนะ เสร็จแล้วก็ให้เราจับจีบตัวแป้งให้แน่นค่ะ เพื่อกันตัวแป้งหลุด พอเราได้ตัวแป้งประมาณนี้นะคะ เราก็จะม้วนในส่วนของพลาสติกแรปขึ้นไปในตัวแป้งค่ะ แล้วก็ม้วนไปจนกว่าจะครบรอบนะคะ ในขั้นตอนนี้ใครจะม้วนกี่รอบก็ได้นะ เอาตามความชอบของตัวเองเลยค่ะ พอม้วนเสร็จแล้วเราก็จะตัดในส่วนของพลาสติกแรปออกค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็จะเก็บในส่วนของขอบพลาสติกแรปด้วยนะคะ แล้วก็ขึงให้ได้ลักษณะรูปทรงกระบอกเล็กน้อยค่ะ แล้วก็กดตัวแป้งด้วยนะ เพื่อเป็นการทำให้ตัวแป้งของเราติดกันดีค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย จากนั้นเราก็จะนำมีดปลายแหลมนะคะ มาจิ้มลงไปในตัวแป้งแบบนี้เพื่อให้เป็นรูค่ะ การที่เราทำแบบนี้ก็จะช่วยระบายอากาศของตัวแป้งได้ดีเลยนะ ทำให้แป้งของเราไม่แตกเวลาที่เรานำไปนึ่งค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นรูปตัวแป้งของเราเสร็จแล้วนะคะ ก็ได้ทั้งหมด สี่ ชิ้นค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไปนึ่งกันเลย ในส่วนของตัวแป้งนะคะ แนะนำวางให้ห่างจากตัวซึ้งด้วยนะ และในขั้นตอนนี้เราก็ได้ตั้งน้ำรอจนร้อนดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ตัวแป้งลงไปนึ่งค่ะ ไฟที่ใช้เราก็ใช้เป็นไฟกลางนะคะ ก็จะนึ่งอยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ส่วนใครที่ทำชิ้นใหญ่กว่านี้ก็ต้องใช้เวลานึ่งนานหน่อยนะ แป้งของเราจะได้สุกดีทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างในค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นึ่งแป้งมาครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดเช็คกันเลยนะว่าแป้งของเราสุกดีหรือยังค่ะ โดยในขั้นตอนนี้เราก็จะใช้เป็นไม้ปลายแหลมนะคะ หรือว่าไม้เสียบลูกชิ้นค่ะ จิ้มลงไปตรงกลางแป้งแบบนี้นะ เราก็จะเช็คดูว่าแป้งของเราสุกดีหรือยังค่ะ พอถอดไม้ขึ้นมานะคะ ตัวแป้งของเราก็จะมีลักษณะที่ใส ก็แสดงว่าแป้งของเราสุกดีแล้วนะ แต่ถ้าเราดึงไม้ขึ้นมาแล้วมีลักษณะเหมือนเมือกติดขึ้นมา ก็แสดงว่าแป้งของเรายังไม่สุกนะคะ แนะนำให้นึ่งต่อจนกว่าแป้งจะสุกค่ะ พอแป้งของเราสุกดีแล้วเราก็จะปิดแก๊ส จากนั้นก็นำออกไปพักไว้ให้คลายร้อนค่ะ พอตัวแป้งคลายร้อนดีเราก็จะนำไปแช่ไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดาข้ามคืนนะ การที่แช่ในตู้เย็นช่องธรรมดาก็จะช่วยทำให้แป้งของเราแข็งตัว เวลานำมาหั่นก็จะหั่นง่ายค่ะ แต่ไม่แนะนำให้แช่ไว้ในตู้เย็นช่องฟิตนะ เพราะจะทำให้ตัวแป้งของเราแข็งเกินไป เวลานำมาหั่นก็จะหั่นยากค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แช่แป้งของเราไว้ข้ามคืนแล้วนะคะ ลักษณะตัวแป้งของเราก็จะแข็งประมาณนี้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะนำแป้งไปหั่นชิ้นกันเลย ก่อนที่เราจะไปหั่นชิ้นแป้งนะคะ แนะนำให้แกะพลาสติกแรปออกให้หมดเลยนะ ส่วนในขั้นตอนนี้เราไม่ใส่ถุงมือนะคะ พอใส่ถุงมือแล้วไม่ถนัดค่ะ ส่วนใครที่ถนัดก็สามารถใส่ได้เลยนะ แต่ในขั้นตอนนี้เราก็ได้ล้างมือสะอาดดีแล้วนะคะ เราก็จะตัดแบ่งแป้งเป็นสองส่วนแบบนี้นะคะ จะได้หั่นง่ายค่ะ ส่วนความหนาบางของตัวแผ่นแป้ง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะ ใครที่ชอบแผ่นหนาแผ่นบางประมาณไหนก็หั่นได้ตามความชอบเลยค่ะ แต่แนะนำให้หั่นแผ่นที่ใกล้เคียงกันที่สุดนะ เพราะตอนที่เรานำไปตากแดด แผ่นข้าวเกรียบของเราจะได้แห้งพร้อมกันค่ะ และที่สำคัญเวลาเรานำมาทอด แผ่นข้าวเกรียบของเราก็จะได้สุกเสมอกันดีค่ะ ส่วนความหนาบางของแผ่นข้าวเกรียบก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำแผ่นข้าวเกรียบของเราไปตากแดดกันเลยค่ะ ส่วนภาชนะที่ใช้ตากแผ่นข้าวเกรียบในวันนี้เราใช้เป็นตะข่ายแบบนี้นะคะ ส่วนคนที่ไม่มีแบบนี้ก็สามารถตากใส่อย่างอื่นได้เลยนะ เสร็จแล้วเราก็จะเรียงแผ่นข้าวเกรียบของเราลงไปในภาชนะค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เรียงแผ่นข้าวเกรียบของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย ต่อไปเราก็จะนำไปตากแดดค่ะ เราจะใช้เวลาตากอยู่ที่หนึ่งวันนะ โดยการใช้แดดจัดๆค่ะ หรือใครที่ทำแผ่นหนามากกว่านี้ก็ให้ใช้เวลาตากนานกว่านี้ได้ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ตากแผ่นข้าวเกรียบแห้งดีแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาตากอยู่ที่หนึ่งวันค่ะ ส่วนความหนาบางของแผ่นข้าวเกรียบก็จะประมาณนี้เลยนะ ต่อไปเราก็จะนำแผ่นข้าวเกรียบของเราไปทอดกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ตั้งน้ำมันรอจนร้อนดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ตัวแป้งลงไปทดสอบก่อนค่ะ ตอนนี้น้ำมันของเราก็ใช้ได้แล้วนะคะ ให้สังเกตที่แผ่นข้าวเกรียบ ถ้าฟูตัวขึ้นมาเร็วแบบนี้ก็แสดงว่าน้ำมันใช้ได้แล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะนำแผ่นข้าวเกรียบลงไปทอดรอบใหม่นะคะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้เราใส่ลงไปพอประมาณนะ อย่าใส่ลงไปเยอะค่ะ ในขั้นตอนนี้เราใส่ลงไปเยอะนะคะ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลยค่ะ เพราะในส่วนของแผ่นข้าวเกรียบของเรานะคะ จะฟูตัวขึ้นมาดีมากเลยนะ ในสูตรนี้ที่เราให้ ส่วนไฟที่ใช้อันดับแรกเราจะใช้เป็นไฟแรงก่อนนะคะ พอน้ำมันร้อนได้ที่เราก็จะปรับมาใช้เป็นไฟกลางค่ะ ในขั้นตอนนี้เราอย่าใช้ไฟแรงเกินไปนะ เพราะจะทำให้แผ่นข้าวเกรียบของเราไหม้ได้ค่ะ และในขั้นตอนการทอดก็ไม่ต้องใช้เวลานานนะคะ ให้เราทอดแค่แป๊บเดียว พอแผ่นข้าวเกรียบของเราฟูตัวขึ้นมาแบบนี้ ก็ให้เรากดลงไปให้จมในน้ำมันค่ะ ก็พอประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็ให้เราตักขึ้นได้เลย ไม่ต้องใช้เวลาทอดนานนะคะ เดี๋ยวแผ่นข้าวเกรียบของเราจะไหม้ ก็จะทำให้มีรสที่ขมค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของน้ำมันแนะนำให้ใช้เป็นน้ำมันปาล์มนะ เพราะจะทนต่อความร้อนดีค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะให้ฟังเสียงค่ะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีทำข้าวเกรียบฟักทองสายรุ้ง สูตรนี้ข้าวเกรียบของเราฟูกรอบอร่อยลงตัวมากค่ะ เป็นสูตรที่ทำง่ายอยากให้ไปลองทำกันดูนะ ส่วนรสชาติก็จะออกหวานนิดๆนะคะ มีความเค็มแทรกออกมาด้วยค่ะ ส่วนคนที่ชอบหวานมากก็สามารถปรับเพิ่มน้ำตาลได้ตามความชอบเลยนะ ส่วนวันนี้เราก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ